ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 นี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ไปอุดหนุนเค้กที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น โดยทุกสาขาวิชาก็ได้ร่วมกันผลิตเค้กเพื่อจำหน่ายในเทศกาลปีใหม่ครับ กระบวนการการผลิตเค้กก็ถูกสุขอนามัยเป็นไปอย่างมีคุณภาพครับ คณะคุณครู บุคลากร เจ้าหน้าที่ทุกคน ได้ร่วมกันเพื่อที่จะให้ถูกหลักโภชนาการในการผลิตเค้กและคุกกี้จำหน่ายในปีใหม่ 2565 นี้ครับ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียนนักศึกษาครับ ในปีนี้ยังมีความพิเศษนั่นคือเค้กไดโน่ซึ่งเป็นรูปไดโนเสาร์นะครับ สัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น ก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ ท่านที่อยากจะนำเค้กไปเป็นของขวัญของฝากสวัสดีปีใหม่ 2565 ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเค้กของวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นกันนะครับ สั่งซื้อทางเพจทาง Facebook ของวิทยาลัย และไปซื้อโดยตรงที่ศูนย์ศิลป์เฟื่องฟ้า หน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นนะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ชีวะทำเองอร่อยหอมกลุ่นนุ่มละมุนละไมใครได้กินต้องติดใจเค้กอาชีวะ